สวัสดีค่ะ สาระดีๆ กับช่อง PHUKABERT Channel และเพจคำคมผู้บริหารนะคะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรื่องที่ว่าแบบมีเงินเยอะ หาเงินได้มากเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะมั่นคงเสมอไปนะคะ ถ้าเกิดว่าบริหารไม่เป็นเนี่ย เงินก็หมดได้เหมือนกัน วันนี้เราลองมาดูแนวคิดคำแนะนำจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลกันค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้เอ่อสำคัญมากเลยครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะไปโฟกัสที่การหาเงินเป็นหลัก แต่ว่าลืมไปว่า เอ๊ะการรักษาเงินที่มีอยู่ หรือการต่อยอดเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ การเข้าใจตรงนี้จริง ๆ มันจะช่วยสร้างความมั่นคงระยะยาวได้เลย
ค่ะคำถามแรกเลยที่หลายคนอาจจะเอ่อสงสัยอะนะคะ ว่าทำไมล่ะทำไมบางคนที่รายได้สูงๆเนี่ยถึงยังมีปัญหาการเงินอยู่หรือบางทีแบบเงินหมดไปเลยก็มีค่ะ
ครับ จุดหนึ่งที่เอ่อข้อมูลชี้ให้เห็นนะครับ คือความต่างระหว่างความจำเป็นกับความต้องการครับ
อ๋อค่ะ
ความจำเป็นก็พวกปัจจัย สี่ อาหารที่อยู่ยาใช่ไหมครับ แต่ความต้องการนี่คือสิ่งที่เกินไปกว่านั้น ของแบรนด์เนม รถหรู ท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อข้อมูลเขาก็บอกว่ากระแสบริโภคนิยม การเปรียบเทียบในสังคมเนี่ยมันกระตุ้นให้เราใช้จ่ายตามความต้องการมากเกินไปนะครับ จนเอ่อกลายเป็นปัญหาได้
แล้วมันมีสัญญาณเตือนอะไรไหมคะ อย่างข้อมูลจาก ที ที บี นี่ก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าถ้าหนี้สินรวมต่อเดือนมันเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ไปแล้ว หรือว่าเริ่มจ่ายหนี้แค่ขั้นต่ำเนี่ยหรือแย่กว่านั้นคือต้องไปกู้ใหม่มาโปะหนี้เก่า
ครับ
อันนี้คือสัญญาณอันตรายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะการใช้เอ่อที่เรียกว่าเงินในอนาคต ผ่านบัตรเครดิตแบบไม่ระวังนะครับ
อืม ค่ะ
หรือบางทีอย่างข้อมูลจากชับส์บอกว่า ซื้อของแพงๆ ไม่ใช่เพราะอยากได้จริง ๆ นะครับ แต่ซื้อเพื่อสร้างการยอมรับในสังคม อันนี้เป็นกับดักเลย
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วผลกระทบระยะยาวล่ะคะ ของการบริหารเงินไม่ดีเนี่ย นอกจากเงินหมดแล้ว มันส่งผลเสียยังไงได้อีกบ้างคะ
โอ้โห มีหลายด้านเลยครับ ที่ชัดๆเลยก็คือความเครียด อันนี้มาก่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยวงจรหนี้สินที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับ อย่างที่ข้อมูลเขาก็ว่าไว้มันทำให้เราไม่สามารถรับมือกับเหตุฉุกเฉินทางการเงินได้เลย เช่น เจ็บป่วยกระทันหันตกงานเลยแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วที่น่ากังวลมากๆก็คือ แม้จะเคยหาเงินได้ดีตอนทำงาน แต่ข้อมูลจากชับก็เตือนนะครับว่า อาจจะไม่มีเงินพอใช้หลังเกษียณก็ได้ ถ้าไม่ได้วางแผนไว้แต่เนิ่นๆ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ผลกระทบมันกว้างกว่าแค่เรื่องตัวเลขจริง ๆ นะคะเนี่ย พอเห็นภาพปัญหาผลกระทบชัดๆ แบบนี้แล้ว เออยิ่งต้องกลับมาคิดเรื่องการจัดการเลยค่ะ แล้วทีนี้เราจะเริ่มแก้ไขหรือป้องกันปัญหานี้ยังไงได้บ้างคะ มีกลยุทธ์อะไรแนะนำบ้างคะ
ครับ เริ่มจากหลักการง่ายๆ แต่เอ่อทรงพลังมากเลยคือออมก่อนใช้ครับ
ออมก่อนใช้
ใช่ครับ ทันทีที่เงินเดือนเข้าเนี่ยหักส่วนเงินไปออมก่อนเลย อย่างน้อยๆ ก็สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ตามคำแนะนำทั่วไปนะครับ ที่เหลือค่อยเอาไปจัดสรรใช้จ่าย วิธีนี้มันการันตีเลยว่าเรามีเงินออมทุกเดือนแน่ๆครับ
เป็นการสร้างวินัยที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องการติดตามการใช้จ่ายล่ะคะจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ
จำเป็นมากครับ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรืออาจจะใช้แอปพลิเคชันสมัยใหม่ช่วย อย่างที่ Make by KBank แนะนำที่มันช่วยแบ่งเงินเป็นกระเป๋าย่อยๆ หรือ Cloud Pocket นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า เอะเงินเรามันไปไหนหมดนะทำให้วางแผนได้ตรงจุดขึ้น ควบคุมการใช้จ่ายที่มันอาจจะเกินตัวได้ดีขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มีหนี้สินอยู่แล้วล่ะคะ ควรจะจัดการยังไงดี
ครับสำหรับคนที่มีหนี้อยู่แล้วเนี่ย ข้อมูลจาก ที ที บี เขาแนะนำว่าขั้นแรกเลย คือรวบรวมข้อมูลหนี้ทั้งหมดก่อนครับ ให้รู้ว่ามีอะไรบ้าง ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็วางแผนชำระคืน โดยเน้นไปที่หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเลยครับ แล้วก็อาจจะลองพิจารณาวิธีรวมหนี้ดู
รวมหนี้
ครับ คือการขอสินเชื่อก้อนใหม่ที่ดอกเบี้ยอาจจะต่ำกว่า มาปิดหนี้เดิมหลาย ๆ ก้อน เพื่อลดภาระดอกเบี้ย แล้วก็ยอดผ่อนต่อเดือนลงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการหาทางเพิ่มรายได้ด้วย ก็จะช่วยให้ปลดหนี้ได้เร็วขึ้นด้วยครับ
การรวมหนี้ก็น่าสนใจนะคะ ช่วยลดภาระได้เยอะเลย แล้วนอกจากการออมแบบหักก่อนใช้ มีวิธีสร้างเงินออมแบบง่ายๆ อื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ มีวิธีเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำได้จริง อย่างที่ จี เอส บี แนะนำ เช่นเอ่อเปิดบัญชีฝากประจำเล็ก ๆ น้อยๆ
ค่ะ
หยอดกระปุกเศษเหรียญทุกวัน หรือว่าตั้งใจเก็บแบงค์ห้าสิบที่ได้มาอะไรแบบนี้ครับ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้มันช่วยสร้างนิสัยการออมที่ดีได้นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายจริง ๆ แล้วเรื่องการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตระยะยาวล่ะคะ อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญสุดท้ายเลย คือต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเก็บไว้ อย่างน้อยๆ ก็สัก หก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
หกเท่าเลยนะคะ
ครับประมาณนั้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือการวางแผนลงทุนเพื่อการเกษียณ ซึ่งเอ่อข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ก็เน้นว่ายิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีครับ เพราะมันจะได้เปรียบจากพลังของดอกเบี้ยทบต้น
อืม ค่ะ โดยต้องเลือกการลงทุนที่มันเหมาะกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ด้วยนะคะ
ฟังกลยุทธ์ทั้งหมดแล้ว รู้สึกว่าเออนอกจากเทคนิควิธีการต่างๆ แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ที่วินัย แล้วก็ทัศนคติของเราเองนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ การสร้างวินัยทางการเงินตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยสำคัญมาก รวมถึงการปรับทัศนคติด้วย ลดการยึดติดกับวัตถุ หรือการใช้จ่ายตามกระแสสังคมจนเกินพอดี
ค่ะ
แนวคิดแบบ minimalism หรือการรู้จักพอเพียงเนี่ย ทั้งหมดนี้คือรากฐานสำคัญเลยครับ ของสุขภาพการเงินที่แข็งแรงอย่างแท้จริง สรุปได้ว่าการหาเงินเก่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด ทั้งการออมอย่างมีวินัย การวางแผน ติดตามการใช้จ่าย การจัดการหนี้สินอย่างเป็นระบบ แล้วก็การลงทุนเพื่ออนาคตอย่างรอบคอบ รวมถึงการมีทัศนคติที่ถูกต้องไม่ฟุ้งเฟ้อเกินไปเนี่ย คือกุญแจสำคัญจริง ๆ ค่ะ ที่จะนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงินที่ยั่งยืนได้
ครับ และก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า เอ๊ะนอกเหนือจากการบริหารจัดการตัวเลขทางการเงินแล้วเนี่ย การเปลี่ยนมุมมองจากการที่เราพยายามจะมีสิ่งต่างๆ ให้มากขึ้น มาเป็นการค้นหาความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอย่างเพียงพอเนี่ย มันจะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงิน แล้วก็อาจจะรวมถึงอิสรภาพในด้านอื่น ๆ ของชีวิตได้มากขึ้นยังไงบ้างนะครับ
เพื่อนๆ ท่านไหนที่อยากให้ทางช่อง PHUKABERT Channel และเพจคำคมผู้บริหารพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถ comment กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ